เลื่อนดูรถ
เหมือนฝนจะตกเหรอ อุ๊ยอุ๊ย รถไหล อะไรอะลูก เอาปิดไว้ดีกว่าเนาะ ไปเที่ยวบ้านย่ากัน นมอ้วนหมดแล้ว ไปหาย่าดีกว่า ให้ย่าซื้อนมให้ เพราะนมอ้วนแพงมากเลยแหละ ว้าว ไปเที่ยวกัน